คนอื่นๆบ้านเจ้าล่ะ
คนอื่นๆเหรอ <laughs> หมายความว่ายังไง หรือว่าคุณหนูใหญ่ชูรอใครอยู่งั้นเหรอ
นั่นสิดูไง โอ้ น่ารักนี่ อารักกู้ ดูสิ หล่อจริงๆ
อาลักษณ์สำนักราชบัณฑิตกู้ชูเซิง
นั่นอารากู้ที่ทอดทิ้งคุณหนูใหญ่ชูไม่ใช่เหรอ
ที่แท้คนที่คุณหนูใหญ่ชูรอ คืออาลักกู้นี่เอง
วันนี้ข้าจะดักเขานี่แหละ ใครจะทำไม